ที่ปายเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมีการตั้งรกรากของครอบครัวชาวอิสราเอลที่แต่งงานกับคนไทย หลายสิบครอบครัวนะครับจะขยับเขาออกไปในพื้นที่อื่นๆก็ต้องคุยกับพื้นที่อื่นด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายเพราะว่าเขาได้แต่งงานคนไทยไปแล้วครับ เมื่อตั้งรกรากแล้วเนี่ยก็คงต้องดำเนินการขออนุญาตแล้วก็เริ่มที่จะ ตั้งสถานประกอบศาสนกิจคล้ายๆคนไทยในต่างประเทศนะครับวัดไทย ในสหรัฐในยุโรปก็ทำแบบเดียวกันก็นะครับก็นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลก็ทราบเลยเข้ามา พักเข้ามาทำกิจกรรมชั่วคราวแล้วก็ขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับบวกกับ อีกส่วนหนึ่งที่มาท่องเที่ยวที่ปายอยู่แล้วนะครับตัวเลขก็เลยค่อนข้างสูงนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งอัตราการขยายให้เขาว่าเขาขยายได้สักเท่าไหร่นะครับเราต้องตกลงกับ ชาวปายนะครับชุมชนของปายนะครับพื้นที่ของปายว่าจะรองรับสาธารณูปโภครองรับกิจกรรมต่างๆได้มากน้อยขนาดไหนโดยทั่วไปก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราอาจจะมีการพัฒนาพื้นที่มากขึ้นแต่ต้องอยู่ในกรอบ นะครับของท้องถิ่นของแผนของการพัฒนาซึ่งมีอยู่แล้วนะครับทั้งหมดเหล่านี้อยู่ในระบบหมดแล้วในระบบเนี่ยสามารถที่จะใช้กฎหมายพิเศษอย่างเช่นกฎหมายความมั่นคงมาควบคุมพื้นที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่การบริหารจัดการเนี่ยจะต้องทำมาจาก สำนักงานสภาความมั่นคงสภาความมั่นคง
อืม
แล้วลงมาที่กมน.จังหวัดแล้วก็เข้าไปควบคุมพื้นที่เหล่านี้ซึ่งปกติไม่ค่อยทำกันแต่ระบบเนี่ยออกแบบให้ทำได้
อืม
ถ้าตัดสินใจว่าทำมันก็ไม่ต้องอาศัยกฎหมายปกติเลยไปรอแก้ในสภาซึ่งต้องใช้เวลาหลายปีครับ
ค่ะแต่นี่มันอาจจะมีความกังวลในลักษณะที่ว่าเอ้ยแล้วปายจะกลายเป็นสถานที่เป้าหมาย ของการก่อความไม่สงบอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับไอ้ความกังวลนี้ก็เป็นความกังวลที่อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงในอดีตนะครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อมีความเคลื่อนไหวของชาวอิสราเอลในเมืองไทยอย่างเช่นที่สถานทูตที่ถนนสุขุมวิทก็มีกรณีก่อการร้ายตามมาหลายกรณีอย่างที่เราเห็นแล้วนะครับเป็นกรณีเมื่อเร็วนี้ของกลุ่มฮิสบอลลา
อืม ค่ะ
ที่มาจากอิหร่านแล้วก็พยายามลอบสังหารชาวยิวระดับสูงนะครับหรือว่าการเฝ้าระวังสถานประกอบศาสนกิจของชาวยิวที่ถนนข้าวสารเพราะมีข่าวว่าจะถูกก่อการร้ายเป็นประจำนะครับ
อืม อืม
เรื่องเหล่านี้มันนั่นคือเหตุที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ ในอนาคตเนี่ยปายเองก็คงจะต้องวางระบบป้องกันไม่ให้เกิดแบบนั้นครับ